นิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งเป็นหวัด กุ๋งกิ๋งน่ารักแสนซน ชอบเล่นน้ำฝน เย็นฉ่ำชื่นใจ ฝนตกสู้ซ่าสู้ซ่า กุ๋งกิ๋งยิ้มร่า เล่นฝนเย็นสบาย กุ๋งกิ๋งเล่นจนตัวเปียก แม่ตะโกนเรียกด้วยความตกใจ แม่ดุเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ซนจริง ดูสิ ตากฝนได้ยังไง แม่ให้สระผมอาบน้ำ กุ๋งกิ๋งทำตามทันทีทันใด สระผมสะอาดจนทั่ว ฟอกสบู่ถูตัว อาบน้ำเย็นใจ รุ่งเช้าตื่นมาเป็นหวัด คัดจมูกฟึดฟัด มีน้ำมูกไหล ไอจามอ่อนเพลียปวดหัว ครั่นเนื้อครั่นตัว คล้ายจะเป็นไข้ แม่ช่วยเช็ดตัวให้ก่อน พ่อก็รอป้อน ข้าวตุ๋นซุปไก่ กินข้าวหน่อยนะลูกจ๋า แล้วค่อยกินยาจะได้หายไวๆ แม่บอกที่หนูเป็นหวัด เพราะเจ้าไวรัสวายร้ายรู้ไหม ตากฝนจนตัวเปียกแฉะ เชื้อโรคเยอะแยะ มีอยู่ทั่วไป ถ้าหากร่างกายอ่อนแอ ก็จะพ่ายแพ้ต่อเชื้อโรคร้าย ทำให้ครั่นเนื้อครั่นตัว เจ็บคอปวดหัว ตัวร้อนเป็นไข้ ไวรัสอยู่ในอากาศ เราจึงต้องคาดหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันเชื้อโรคร้าย ไม่ให้กระจายไปติดใครๆ หยุดพักรักษาตัวก่อน กินอาหารสุกร้อน ช้อนกลางต้องใช้ ไปไหนใส่ผ้าปิดปาก ดื่มน้ำให้มาก หมั่นล้างมือไว้ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นมา แม่จะรีบพาไปพบหมอเร็วไว ต้องคอยระวังให้ดี เพราะว่าบางทีอาจเป็นไข้หวัดใหญ่ กุ๋งกิ๋งกินยาและอาหาร พักผ่อนไม่นาน ไข้หวัดก็หาย กลับมาสดใสเริงร่า ไข้หวัดรักษาและป้องกันได้